จังหวัดลำพูนครับวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยจังหวัดลำพูนจัดพิธีมอบผ้าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้แก่นาคที่จะอุปสมบทศึกษาพระธรรมในช่วงเข้าพรรษาปี 2564ที่ธรรมศาลาธรรมานุสรณ์ 70 ปีวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยในพระราชูปถัมภ์ตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนคณะสงฆ์วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำพูนจัดพิธีอัญเชิญผ้าไตรจีวรพระราชทานพร้อมบาทจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดามอบให้แก่นาคที่จะเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อศึกษาพระธรรมประจำพรรษาปี 2564 โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและคณะศรัทธาได้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทานและบาทมอบให้แก่นาคจำนวน 10 ชุดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ที่จะอุปสมบทในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถซึ่งผู้ที่จะเข้าพิธีอุปสมบทในครั้งนี้จะศึกษาพระธรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาในช่วงเข้าพรรษาที่วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย